ห้าค่ะอาจารย์อ่า อ่าอั้นค่ะนะคะอาจารย์พอไม่ได้ค่ะนะซื้อออกซื้อซื้อไม่ได้ใช่ไหม ใครซื้อเก้าศูนย์ห้าได้แล้วบ้าง เลขธูปคำชะโนดใครซื้อได้แล้วบ้างบอกอาจารย์หน่อย อ่ะฝากฝากฝากคลิกลิงก์ด้านล่างหน่อยนะฮะบอกว่ามาจากอาจารย์ไอติมนะเดี๋ยวเขาจะดึงเข้ากลุ่มนะฮะทุกคนค่ะ ลิงก์ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะที่อาจารย์ไอติมเขียนว่าเข้ากลุ่มคลิกเข้าไป คลิกเข้าไปนะฮะ เลขขันน้ำมนต์เนี่ยนะฮะ เราอาจจะไม่ได้โฟกัสมากนะฮะแต่เลขขันน้ำมนต์เนี่ยเห็นเป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์นะฮะแล้วก็สามเจ็ดศูนย์นะคะหนึ่งเจ็ดอ่าหนึ่งศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามนะคะโทษทีหนึ่งศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามสำหรับเลขขันน้ำมนต์นะฮะแต่ว่ามันอาจจะเยอะไปมันอาจจะเยอะไปนะฮะเพราะฉะนั้นก็คืออาจารย์ไอติมจะมีความเชื่อและศรัทธาต่อเลขธูปที่ท่านให้มาแบบชัดๆไปเลยเอาแบบชัดๆไปเลยมันมีอยู่สองเลขธูปด้วยกันนะคะเดี๋ยวฝากคลิกลิงก์ด้านล่างให้อาจารย์ไอติมหน่อยแป๊บหนึ่งทุกคน ขอคนละหนึ่งขอคนละหนึ่งคลิกก่อนตอนนี้ ขอคนละหนึ่งคลิกก่อนตอนนี้นะคะ เดี๋ยวอีกสักประมาณสามนาทีเนาะเดี๋ยวอาจารย์ไอติมขออนุญาตเปิดนะคะว่าตัวไหนที่อาจารย์ไอติมจะมาฟันในช่วง ไลฟ์สดนี้ เอาให้ฟันขาดไปเลย นะคะเอาให้ฟันขาดไปเลย นะ ว่าจะเทใจไปกับเลขธูปคำชะโนดหรือจะเทไป กับแนวทางของรายการหวยกระแส นะคะแต่ต้องบอกก่อนแบบนี้ ขออนุญาต อยู่ในพื้นที่ของอาจารย์ไอติมนะต้องต้องบอกก่อนนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนขออนุญาตอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ขออนุญาตอยู่อยู่ในพื้นที่ของของอาจารย์ไอติมเองนะฮะอาจจะเป็นแนวทางมาแบ่งปันกันเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็คือจะหมู่หรือจ่าไม่ทราบนะคะ จะทราบได้ก็สี่โมงเย็นของพรุ่งนี้ว่ารางวัลที่หนึ่งมันจะออกอะไรสองตัวล่างมันจะออกอะไรอันนั้นคือทราบชัวร์แน่นอนแต่ วันนี้ มันยังไม่รู้ว่าอะไรมันจะออกแต่จะบอกจะมาบอกว่าตัวที่ชอบแล้วกันนะฮะ ถ้าให้อาจารย์ไอติมมา มาโชะเลย ขอเลือกธูปจากรายการหวยกระแส นะฮะขอฟันขาดและเทใจให้กับธูปของรายการหวยกระแสที่จุดได้จากเรือนนาคาตรงนี้ ซึ่งในงวดที่แล้วอาจจะหลุดไปแต่สามงวดที่ผ่านมา เข้าทุกงวดนะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าใครที่ยังไม่ได้ซื้อเลขธูปของ รายการหวยกระแสอาจารย์ไอติมขอเชียร์ตรงนี้ว่าหกสามสอง นะคะหกสามสองเพราะมีความมั่นอกมั่นใจสูงมากๆเลยว่ายังไงหกมีแน่นอนในงวดประจำวันที่หกอ่าสิบหกธันวาคมนี้ ในงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมนี้นะคะอาจารย์ไอติมจุดได้ก็คือ รายการหวยกระแสนะคะ จุดได้ก็คือ หกสามสอง แต่ถ้าเป็นเลขทูปในส่วนของคำชะโนดก็คือ ศูนย์เก้าห้า เอ๊ะมันมันสิเห็นบ่เนาะ เห็นบ่เห็นบ่ ศูนย์เก้าห้า นี่ เอ๊ะ อันนี้จะเป็นศูนย์เก้าห้านะคะทุกคนค่ะอยากเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างแล้วบอกว่ามาจากอาจารย์ไอติมนะเดี๋ยวเขาดึงเข้ากลุ่มนะคะ โอเค แต่ตัวเลขที่อาจารย์ไอติมจะมาบอกกันในค่ำคืนนี้เป็นรอบสุดท้ายท้ายสุดโค้งสุดท้ายท้ายสุดก่อนพรุ่งนี้เราจะมีข่าวดีกัน อาจารย์ไอติมยังยืนยันจากรายการหวยกระแสและมาจบจนถึงวันนี้ก็คือฟันที่เลขหก งวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมมีหก มั่นใจว่าหกยังไงก็มา หก สอง หก สามและสาม สองนะคะสาม หกคือเลขอายุของอาจารย์ไอติมนะคะ สอง สามคือเลขวันเกิดนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ ให้ทุกคนซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกติดไว้ ขอให้มีหกติดไว้นะคะสอง หก สาม หก สอง สามเล่นแค่นี้สลับสามตัวให้ทุกคนเล่นแค่นี้นะคะ วันนี้ขออนุญาตเทใจและมั่นใจไปไปไป ไปกับเลขนี้เลยนะคะ เลขที่ทุกคนอาจจะ หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปหรือหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันจะมาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเพราะงวดที่ผ่านมามันอาจจะมันอาจจะหลุดพอมันหลุดปุ๊บเนี่ยทุกคนก็อาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่อยากตามละนึกออกไหมฮะเฮ้ย อ่ะงวดงวดงวดที่ผ่านมามันอาจจะออกเลขธูปอ่าบวงสรวงคำชะโนดเก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งบนล่าง ทุกคนก็เฮ้ยอาจจะเทใจไปตรงนั้นละนะคะอาจจะแบบนำใจละจัดเต็มละนะคะเพราะว่าเลขธูปงวดนี้บวงสรวงใหญ่เช่นเดียวกันก็คือศูนย์เก้าห้านะฮะอาจจะมองข้ามเลขธูปจากรายการหวยกระแสไป วันนี้อาจารย์ไอติมยังคงยืนยันเสียงเดิม เหมือนเดิม ว่างวดนี้บุญบารมีขององค์พญานาคราชที่ทรงสถิตอยู่ในสถานที่ตรงนี้ นะคะท่านให้ได้เห็นแล้วว่าหกสามสอง นะคะ ตัวเลขแรกจะเป็นตัวเลขรูดนะคะตัวเลขรูดก็คือตัวเลขอะไรก็ได้ที่ขอให้เป็นตัวเลขแรกก่อนนะคะมั่นใจตัวเลขแรกเลยก็คือเลขหกนะคะนี่ หกสามนะคะสองหกสามหกและสองสามตัวเลขที่ชอบมากๆเลยเป็นพระเอกนะคะเป็นพระเอกอีกแล้ว เป็นพระเอกอีกแล้วนะคะ อาจารย์ขาฝันว่าได้เงินสามหมื่นหกพันเป็นใบละ หกหกใบนอกนั้นเป็นใบละร้อยแดง ทั้งหมดเลยอุ้ยสาธุเลยนะคะอ่ะทุกคนคะ ตัวที่ชอบมากๆเลย ในงวดนี้นะ สองหก กับสองสาม ทุกคนฝากเข้ากลุ่มคนละหนึ่งคลิกนะฮะวันนี้เดี๋ยวจะบอกให้เข้ากลุ่มกันฟรี เพราะเดี๋ยวจะมีแอดมินเขาคอยดูแลอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นหวยลาววันนี้หวยลาวเข้านะหวยลาวเข้านะเลขธูปบางคนเอาแปลงจุดเลขธูปได้หนึ่งสามหนึ่ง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 สามศูนย์ บางคนไปแปลงสามเป็นแปดได้หนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะฮะแต่ว่าอาจารย์ไอติมฟันเลขหนึ่ง ออกแปดหนึ่งนะวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือลาวพัฒนา สามงวดต่อสัปดาห์สองในสามยังไงก็เข้านะคะสองในสามยังไงก็เข้าเพราะฉะนั้นคือใครอยากได้เลขธูปหรือว่าเลขลาวพัฒนาของอาจารย์ไอติมสองในสามงวดคลิกเข้าไปในกลุ่มเลยนะคะฮานอยไม่ต้องไปโฟกัสนะเพราะว่าคนตามเยอะมันอาจจะมีความหลุดสักนิดนึง นะคะเออ นี่นะคะ ตัวเลขที่ชอบวันนี้คือสองหก และสองสาม สองหกและสองสาม ตัวเสริมก็คือสามหก นะฮะแต่ซื้ออะไรก็ได้คือขอให้มีหกไว้ก่อนเลย นะคะยังคงยืนยันเลขธูปจากรายการหวยกระแสนะเพราะฉะนั้นก็คือสามตัวแปดสองสาม สองสามหกและสองแปดหก ไม่แน่นะ เลขลาววันนี้จะยกยอดไปออกพรุ่งนี้ก็ได้นะฮะเออ มันจะมีสองงวดนะฮะ งวดก่อนหน้านู้นมันออกสามสองใช่ไหมงวดที่แล้วลาวพัฒนาส่วนมากลาวกับไทยเนี่ยจะก๊อปปี้กันอยู่ นึกออกไหมฮะ งวดเนี่ยมันออกแปดหก นะฮะงวดเนี่ยมันออกแปดหกงวดที่แล้วมันออกสองสามสามสองนะคะสองสองสามสองนะสามสองมันออกงวดที่แล้วเพราะฉะนั้นก็คือสองในงวดเนี้ยนะฮะ หนึ่งในสองงวดเนี้ยยังไงมันมีแน่นอนมันก๊อปปี้ลาวพัฒนามาออกแน่นอนแต่สิ่งที่มั่นใจมากๆเลยก็คือเลขหกนะฮะเออ หกสามสองนะฮะสองหกสามหกและสองสาม โอเคซื้อแล้วค่ะนะฮะอ่ะโอเคนะฮะ พรุ่งนี้จะอะไรก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดคือการที่เรานั้นตั้งมั่นและมีสัจจะและสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะฮะ การที่เราผิดพลาดพลาดพลั้งไปในเรื่องของตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดมันเป็นธรรมดา ของการเสี่ยงโชคลุ้นหวยนะเพราะฉะนั้นก็คือทุกทุกอย่างเราต้องมีมีใจ เผื่อไว้ด้วยว่า มันต้องมีเข้าเฮ้ยมันมีเข้ามันมีหลุดมันเป็นเรื่องปกติ พอมันเข้าปุ๊บบางคนซื้อไม่ได้มันเป็นเรื่องปกติพอมันปิดมันอั้นนะฮะหรือ lottery มันหมดไปก่อนอาจจะไม่ได้เลขที่ตรงใจเราเพราะเราอาจจะซื้อช้าไปนะมันเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นก็คือสิ่งที่อยากให้ทุกคนยังคงอยู่ต่อให้พรุ่งนี้มันจะหมู่หรือจ่าก็ตามนะฮะจะเข้าหรือจะหลุดก็ตามสิ่งที่ทุกคนอยากจะต้องมีและอยากให้ทิ้งไปเลยคือหนึ่งนะฮะหนึ่ง การมีใจที่สัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมต่อพระพุทธศาส